ฮัลโหล ฮัลโหล สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เรามาพบกับ KruP'May กันอีกแล้วนะคะ นักเรียนคิดถึงครูกันไหมเอ่ย ไม่มีเสียงตอบรับจากหมายเลขที่ท่านเรียกนะคะ อ่ะวันนี้นะคะก่อนที่เราจะเริ่มเรียนกันนะคะ ครูมีสิ่งของให้นักเรียนทั้งหมด 12 อย่างด้วยกันนะคะ ตามที่ครูขึ้นไว้บนจอเลยนะคะ ครูอยากให้นักเรียนเนี่ยช่วยกันจัดประเภทให้ครูหน่อยนะคะ นักเรียนคิดว่าเราสามารถจัดประเภทสิ่งของเหล่านี้นะคะ ได้จากอะไรบ้าง อ่ะจัดตามขนาดเล็กไปใหญ่หรือว่าจัดตามสถานะของสิ่งของเหล่านั้นใช่ไหมคะ เราสามารถจัดประเภทของสิ่งของเหล่านี้ได้หลากหลายวิธีนะคะ แต่วันนี้นะคะ ครูอยากให้นักเรียนช่วยกันจัดประเภทตามความเป็นกรดและเบสนั่นเองค่ะ แล้วนักเรียนจะรู้ได้อย่างไรว่าเป็นกรดหรือเป็นเบส เราก็สามารถทดสอบความเป็นกรดหรือเบสได้โดยการใช้กระดาษลิตมัสนั่นเองค่ะ โดยถ้ากระดาษลิตมัสจากสีน้ำเงินเป็นสีแดง แสดงว่าจะเป็นกรด แต่ถ้าไม่มีการเปลี่ยนแปลงใดๆก็จะเป็นกลาง หรือถ้ากระดาษลิตมัสสีแดงเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินก็แสดงว่าเป็นเบสนั่นเองค่ะ ต่อไปนะคะเรามาดูตารางค่า pH กันก่อนนะคะ โดยค่า pH นะคะเราจะแบ่งจาก 0 ถึง 6 จะเป็นกรด 7 จะเป็นกลาง และ 8 ถึง 14 จะเป็นเบสนั่นเองค่ะ แล้วครูอยากรู้ว่าถ้าตอนนั้นนักเรียนไม่มีกระดาษลิตมัส นักเรียนจะหาความเป็นกรดเบสได้อย่างไร งงกันใช่ไหมล่ะว่าจะหาได้ยังไง วันนี้นะคะครูก็เลยหาโปรแกรมดีๆ มาสอนพวกเรานั่นก็คือโปรแกรมเพชรนั่นเองค่ะ โปรแกรมเพชรนะคะ เราใช้ได้ง่ายๆจากโทรศัพท์มือถือ ถ้าเรามีโทรศัพท์มือถือ หรือว่ามี iPad อยู่กับตัว เราก็สามารถหาความเป็นกรดเป็นเบสหรือว่าเป็นกลาง หรือว่าหาค่า pH ของสิ่งของเหล่านั้นทั้ง 12 อย่างที่ครูถามไปข้างต้นได้อย่างง่ายๆมากเลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เราก็เข้าไปใน Google แล้วเราก็พิมพ์ว่าโปรแกรมเพชรได้เลยค่ะ แล้วก็จากนั้นก็เลือกอันแรกเลยนะคะ แล้วก็กดเข้าไปค่ะ แล้วก็รอแป๊บนึงนะคะ มันโปรแกรมนี้นะคะ มันจะมีให้ใช้ได้ทั้งฟิสิกส์ เคมี คณิต วิทย์โลก แล้วก็ชีววิทยานะคะ เราก็เลือกเคมีไปค่ะ แล้วก็เราติ๊กคำว่าเคมี จากนั้นเราก็หาคำว่าค่า pH พื้นฐานนั่นเองค่ะ จากนั้นเราก็กดไปเลย กดไปแล้วมันก็จะขึ้นหน้านี้มาให้นะคะ ทุกคน อันนี้คือหน้าแรกนะคะ แล้วก็เราสามารถหาความเป็นกรดเป็นเบสหรือว่าเป็นกลาง แล้วก็ค่า pH ได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ โดยเราจะเติมน้ำเข้าไป 0.5 ลิตร หรือว่าครึ่งลิตรนั่นเองค่ะ เราเติมน้ำให้ได้ครึ่งลิตรนะคะ จากนั้นเราก็จะมาวัดค่า pH นะคะ ค่า pH ของน้ำก็จะเท่ากับ 7.00 แล้วก็มีความเป็นกลางนั่นเองค่ะ แล้วเราก็เติมน้ำไปให้ได้ 1 ลิตรค่ะ แล้วเราจะมาดูกันว่าค่า pH จะเปลี่ยนไหม 1 ลิตรแล้วนะคะ แล้วเราก็ดูค่า pH ของเราก็ยังเท่ากับ 7 เท่าเดิม แล้วก็มีความเป็นกลางเหมือนเดิมค่ะ เดี๋ยวเราเปลี่ยนเป็น ลองทดลองอะไรอีก เลือด เอาเลือดดีกว่านะคะ แล้วเราก็กดเลือดเลย แล้วก็เราเติมเลือดไปให้ได้ 0.5 ลิตร หรือว่าครึ่งลิตรเหมือนเดิมนะคะ อีกนิด อีกนิด ครึ่งลิตรแล้ว แล้วเราก็วัดค่า pH ค่า pH ของเลือดก็จะอยู่ที่ 7.40 แล้วเราก็เติมน้ำ เราลองเติมน้ำให้ได้ เพิ่มไปให้ได้ 1 ลิตร เราจะเห็นได้ว่าเลือดของเราเนี่ยสีอ่อนลงจางลงนะคะ แล้วก็ค่า pH ของเราก็จะเปลี่ยนเป็นจาก 7.40 เปลี่ยนเป็น 7.24 นะคะ แล้วก็เราลองเททิ้งนะคะ ว่าค่า pH จะเปลี่ยนไหม เราเททิ้งให้เหลือครึ่งลิตร ค่า pH ของเราก็ยังเท่ากับ 7.24 เหมือนเดิมนะคะ เราก็สามารถสรุปได้ว่าความเข้มข้นมีผลต่อความเป็นกรดเบสหรือมีผลต่อค่า pH นั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะเราก็ไปทดสอบกับตัวอื่นให้ครบนะคะ หลังจากทดสอบครบหมดทุกตัวแล้วเราก็จะนำมาจัดเรียงค่า pH จะจัดว่าตัวไหนมีความเป็นกรด มีความเป็นเบส หรือว่าเป็นกลางนั่นเองค่ะ แล้วเดี๋ยวเรานะคะจะไปดูผลทดสอบกันเลยดีกว่าค่ะ โอเคค่ะ จากการที่เราได้ทดลองไปเมื่อกี้นะคะ สามารถสรุปได้ว่ากรดแบตเตอรี่นะคะ มีความเป็นกรดมากที่สุดค่ะ ซึ่งมีค่า pH อยู่ที่ 1.00 นั่นเองค่ะ และก็นมนะคะ มีความเป็นกรดน้อยที่สุดค่ะ มีค่า pH เท่ากับ 6.50 นั่นเองค่ะ น้ำลายกับเลือดนะคะ มีความเป็นเบสเท่ากันค่ะ ซึ่งมีค่า pH เท่ากับ 7.40 เท่ากันค่ะ แล้วก็น้ำยาล้างท่อนะคะ จะมีค่า pH เท่ากับ 13.00 ซึ่งจะมีความเป็นเบสมากที่สุดนั่นเองค่ะ ส่วนน้ำนะคะจะมีค่า pH อยู่ที่ 7.00 ค่ะ คือมีความเป็นกลางนั่นเองค่ะ เป็นไงกันบ้างคะนักเรียนสำหรับเรื่องค่า pH ในวันนี้พอจะเข้าใจกันไหมคะ ถ้านักเรียนคนไหนมีอะไรสงสัยเกี่ยวกับโปรแกรมเพชรหรือว่ามีอะไรสงสัยกับที่เรียนไปในวันนี้นะคะ นักเรียนสามารถ inbox หาครูส่วนตัว ทักมาหาครูส่วนตัว สอบถามส่วนตัวได้เลยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณนักเรียนทุกคนมากที่ตั้งใจฟัง ตั้งใจเรียน แล้วก็น่ารักกับครูนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ